องค์หญิง องค์ชายเลี่ยอ๋องขอมาพบท่านเพคะ ต่อไปว่าข้าไม่พบ เขาฝากให้ข้าเอาของชิ้นนี้มอบให้พระองค์เพคะ บอกว่าหากพระองค์ยังไม่ยอมออกไปพบหน้า เขาจะกลับไปเองเพคะ เอามาให้ข้าดูสิ นี่มัน แผนที่การป้องกันเมืองของข้านี่ ภาพนี้พ่อของข้าเป็นผู้ดูแลอยู่ แล้วทำไม ทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แล้วตกลง องค์หญิงจะออกไปพบเลี่ยอ๋องไหมเพคะ เขาบอกว่าจะรอท่านเพียงแค่หนึ่งชั่วยามเท่านั้น ไม่พบ หากเขาเอาแผนที่ป้องกันนี้มาให้ข้า ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะว่าต้องการขอข้อแลกเปลี่ยนอะไรจากข้า ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่แน่ใจว่าแผนที่นี้เป็นของจริงหรือไม่ หากข้าออกไปพบเขา มันก็จะยิ่งทำให้เขาถือไพ่เหนือกว่าเรา เจ้าเอาแผนที่นี้ไปคืนเขาซะ แล้วบอกเขาไปว่า ไม่ต้องแกล้งทำตัวเป็นคนฉลาดมากนัก เพคะองค์หญิง ตอนนี้ข้าจะเขียนจดหมาย เจ้ารีบเอาไปส่งให้คนของหัวเถายง แล้วฝากให้คนของเขารีบส่งต่อไปในมือของท่านพ่อให้โดยเร็วที่สุด องค์หญิง ทำไมพวกเราไม่ขอความช่วยเหลือจากองค์รัชทายาทล่ะเพคะ นี่มันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นจุดอ่อนขนาดใหญ่ของข้า ข้าไม่มีทางให้มันไปอยู่ในมือของคนอื่นแน่นอน องค์รัชทายาท จดหมายขององค์หญิงมาถึงแล้ว ท่านต้องการอ่านจดหมายหรือไม่ ต่อให้ข้าอ่านข้าก็อ่านไม่เข้าใจหรอก นางเขียนมีแต่รหัสลับที่มีแต่ท่านพ่อและท่านพี่ของนางเท่านั้นถึงจะเข้าใจ เจ้ารีบส่งไปซีเป่ยซะเถอะ องค์ชาย ข้าว่าเรื่องนี้เนี่ยนะ มันน่าจะเกี่ยวข้องกับที่องค์ชายเก้าส่งแผนที่ไปข่มขู่องค์หญิงที่จวนเมื่อคืนนี้แน่ๆเลย ฮึ น้องเก้าเริ่มขยับตัวแล้วสินะ ดี งั้นข้าจะส่งให้เขาไปที่ซีเป่ยเมืองขององค์หญิงซะ หา จะส่งเลี่ยอ๋ององค์ชายเก้าไปซีเป่ยหรือพะยะค่ะ มันจะดีหรือพะยะค่ะ เห็นได้ชัด ว่าท่านพ่อขององค์หญิงมีความตั้งใจจะให้องค์หญิงนั้นเกี่ยวดองกับองค์ชายเก้าเซียวชางอิง ตอนนี้หากข้าเอาเซียวชางอิงส่งไปยังซีเป่ย และหากเขาได้รับการสนับสนุนจากซีเป่ย ยังไงเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นหรอก อีกอย่าง องค์หญิงก็ไม่ได้ชอบองค์ชายเก้า แค่องค์หญิงไม่ยอม ยังไงพ่อของนางก็ไม่สามารถฝืนนางได้ และข้าก็อยากรู้ยิ่งนัก ว่าหากเรื่องที่เขาเอาแผนที่ป้องกันมาข่มขู่องค์หญิง รู้ไปถึงพ่อของนาง ข้าอยากเห็นเหมือนกัน ว่าเขาจะแก้ตัวกับท่านพ่อของนางว่ายังไง <laughs> องค์หญิงไม่รู้ว่าเกิดข้อผิดพลาดตรงไหน เช้าวันนี้ท่านพ่อของพระองค์ทราบเรื่องที่แผนที่ป้องกันของเมืองหายไปแล้วเพคะ แต่เป็นเพราะว่าหลักฐานยังไม่ชัดเจน เหล่าเสนาบดีสามสำนักทั้งหกกรมจึงเกิดการโต้เถียงกันอย่างใหญ่โต หลังจากนั้นเลี่ยอ๋องจึงอาสาตัวเองเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้เองอย่างลับๆเพคะ มีคนช่วยพวกเราสินะ เรื่องจริงกลายเป็นเท็จ เรื่องเท็จกลายเป็นเรื่องจริง มีแต่รังจะทำให้เรื่องราวยุ่งยากมากขึ้นเข้าไปอีก แม้แต่คนที่ขโมยแผนที่มาเอง ก็ยังไม่รู้เลยว่าแผนที่ที่ตัวเองขโมยมาเป็นของจริงหรือของปลอม อีกอย่างทางฝั่งซีเป่ย ยังไงท่านพ่อของข้าก็ต้องมีวิธีรับมืออยู่แล้ว องค์หญิง องครักษ์ขององค์รัชทายาทมาส่งสำรับอาหารเพคะ องค์หญิงพะยะค่ะ วันนี้ตำหนักตะวันออกทำปูยัดส้ม แต่องค์รัชทายาทร่างกายอ่อนแอยังไม่สามารถทานอาหารได้เยอะ เลยแบ่งให้ข้าเอามาให้องค์หญิงด้วยพะยะค่ะ ขอบคุณมาก รบกวนท่านองครักษ์ขอบคุณองค์รัชทายาทแทนข้าที องค์รัชทายาทมีรับสั่งให้ข้ามาแจ้งองค์หญิงด้วยพะยะค่ะ ท่านบอกว่าเรื่องแผนที่ของเมืององค์หญิงอย่าได้เป็นกังวลไปพะยะค่ะ อะไรนะ คนที่ช่วยข้าอยู่เบื้องหลังคือองค์รัชทายาทอย่างนั้นหรอ ถ้าอย่างนี้ อำนาจและความฉลาดขององค์รัชทายาทก็มากกว่าที่ข้าประเมินไว้ก่อนหน้านี้มากสินะ องค์ชาย ร่างกายของเจ้าช่างอ่อนแอ ถ้าหากมีอะไร เจ้าให้คนมาเชิญพ่อไปหาเจ้าก็ได้ เจ้าไม่จำเป็นต้องมาหาข้าด้วยตัวเองอย่างนั้นหรอก <coughs> ท่านพ่อ ไหนๆช่วงนี้ก็ใกล้จะเทศกาลแล้ว ลูกเห็นองค์หญิงเจ้าหนิงช่างน่าสงสารนะ ลูกเลยมาขออนุญาตพิเศษ ให้ท่านพี่ของนางได้เข้ามาในเมืองหลวงเพื่อมาอยู่กับนางในช่วงเทศกาลได้ไหมพะยะค่ะ <coughs> ท่านพ่อได้โปรดช่วยลูกด้วย <coughs> องค์ชาย เพียงแค่มาขอประทานอนุญาต เหตุใดเจ้าต้องมาด้วยตัวเองเช่นนี้ ไม่ต้องเป็นกังวลไป พรุ่งนี้พ่อจะออกคำสั่งให้เจ้าเอง องค์รัชทายาท เป็นเช่นนี้แล้ว งั้นพ่อจะประทานงานแต่งให้เจ้ากับองค์หญิงเจ้าหนิงเลยเจ้าจะว่ายังไง <coughs> ท่านพ่อ ข้าอยู่ได้อีกไม่นาน เลวไหล ท่านหมอหลวงบอกเองว่าแค่หาบัวหิมะชั้นสูงเจอ ร่างกายของเจ้าก็จะค่อยๆดีขึ้น องค์รัชทายาท ย่าของเจ้าและพ่อล้วนแต่ต้องการให้เจ้าสบายดี และอยากเห็นเจ้าแต่งงานมีลูกหลานสืบไป ท่านพ่อ ลูกจะดูแลตัวเองให้ดี นี่เธอได้ยินข่าวไหมว่าเมื่อวานองค์รัชทายาทไปขอคำสั่งพิเศษจากฝ่าบาทให้องค์หญิงเจ้าหนิงด้วยตัวเอง ว่าขอให้พี่ชายของนางได้เข้าเมืองหลวงมาฉลองเทศกาลกับนางน่ะ โหย องค์หญิงเก่งมากทำเอารัชทายาทหลงซะไปไหนไม่ได้หัวปักหัวปั๊มเลย ทั้งเรื่องแผนที่และเรื่องที่ท่านพี่กลับเข้าเมืองมาได้ล้วนต้องขอบคุณองค์รัชทายาท ดูเหมือนว่าเขาจะชอบทานอาหารและขนมมาก อย่างนั้นข้าทำเกี๊ยวให้เขาเป็นการขอบคุณสักถ้วยก็แล้วกัน ฝ่าบาท เกี๊ยวถ้วยนี้องค์หญิงทำเองเลยเพคะ เพื่อเป็นการขอบคุณที่ท่านช่วยเหลือเสมอมา องค์หญิงเลือกให้สองไส้ แต่กังวลว่าฝ่าบาทจะทานได้ไม่มาก ดังนั้นเลยทำมาให้แค่อย่างละสามชิ้นนะเพคะ แล้วก็องค์หญิงตั้งใจรับสั่งมีมาฝากให้องครักษ์ด้วยนะ นี่ของเจ้าหนึ่งชามเอาไป เอ๊ะ ของข้าเองก็มีด้วยเหรอ โอ้ เอ๊ะ ทำไม ความรู้สึกนี้มัน ฮึฮึฮึ เกี๊ยวสองถ้วยนั้นยังไงก็ต้องเป็นของข้าทั้งหมด ฮึ <coughs> ฝากขอบใจองค์หญิงด้วย องครักษ์ เจ้าไปส่งแม่นางจุนวี่ออกนอกวังให้ข้าด้วยเถิด สิบนาทีผ่านไป ฮะ ว่าง ว่างเปล่า หมดเลย หมดเลยทั้งสองชาม ไม่เหลือเลย เฮ้อ แป้งนุ่มละมุนลิ้น หอมกรุ่นน้ำซุป เกี๊ยวที่เจ้าหนิงทำช่างอร่อยจริงๆ <laughs> ฝ่าบาท ข้าว่าพรุ่งนี้เช้าเรามาเสวยเกี๊ยวกันเถิด เพราะข้าเองก็อยากทานเกี๊ยว อยากทานมากเลย นะ กินเกี๊ยวกัน <laughs> หลังจากนี้ตำหนักตะวันออกจะไม่ทำเกี๊ยวอีก ฮะ โอ๊ย ทำไม ทำไมล่ะพะยะค่ะ ก็ฝีมือขององค์หญิงเจ้าหนิงดีเกินไป ข้าไม่สามารถทานเกี๊ยวฝีมือของคนอื่นได้อีก และดูเหมือนว่านางจะชอบอาหารเสียด้วย ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าจะต้องไปเรียนทำอาหารซะแล้วล่ะ ฮะ ฟฝ่าบาท หากท่านต้องการอะไรท่านก็ให้พ่อครัวทำก็ได้นี่ ท่านจะต้องลำบากไปเรียนด้วยตัวเองทำไมเล่า เจ้าไม่เข้าใจ ถ้าหากนางชอบอาหารที่ห้องครัวทำ นางก็สั่งให้คนทำมาแล้วสิ แต่นี่นางลงมือทำด้วยตัวเอง และถ้าหากว่าข้าเกิดทำให้นางชอบอาหารของข้าได้ นั่นหมายความว่านางก็ต้องมาเรียนกับข้าด้วยตัวของนางเองยังไงล่ะ <laughs> อ้อ องค์หญิงเจ้าหนิง เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร ที่ข้ามาวันนี้ เพราะข้าอยากจะขอบคุณที่ฝ่าบาทคอยช่วยเหลือข้ามาตลอด เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น เจ้าหนิงไม่ต้องคิดมากหรอกนะ เกี๊ยวที่องค์หญิงทำมาเมื่อวานช่างเลิศรสมาก ข้าเองก็ชอบทานเกี๊ยว แต่ไม่รู้ทำไม พอคนอื่นทำมักจะรู้สึกว่าแป้งมันแข็งกระด้างไม่อร่อยเลย เช่นนั้นข้าจะเขียนสูตรให้ฝ่าบาทเองเพคะ จริงสิ นี่คือธูปหอมปี่ฮั่นเซียงที่ข้าทำขึ้นมา ข้าเอามาฝากให้ฝ่าบาทโดยเฉพาะเพคะ เจ้าจงรีบไปหากระถางธูปเทียนมาให้ข้าหน่อยสิ ฮึม กลิ่นช่างอบอุ่นและหอมละมุนช่วยให้จิตใจสงบมากเสียจริง ข้าชอบปี่ฮั่นเซียงนี่มาก องค์หญิงลำบากท่านแล้วล่ะ ฝ่าบาทชอบหม่อมฉันก็ดีใจเพคะ ที่จริงวันนี้นอกจากถือโอกาสมารบกวนท่านแล้ว ข้ายังสงสัยอีกข้อหนึ่ง ฝ่าบาทรู้เรื่องแผนที่ได้อย่างไรหรือเพคะ <coughs> ข้าขอไม่ปิดบังองค์หญิงก็แล้วกัน ในตำหนักขององค์จักรพรรดิหลายๆคนล้วนเป็นคนของข้าเอง เขาบอกว่าตำหนักขององค์จักรพรรดิแต่ไม่ได้บอกว่าจวนขององค์ชายเก้า แสดงว่าเขาต้องแอบวางคนไว้แฝงตัวเข้าไปในจวนขององค์ชายทุกพระองค์อย่างแน่นอน องค์รัชทายาทท่านรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่ข้าปรารถนามาตลอดคืออะไร ตระกูลของเจ้าปลอดภัยสบายดี และเมืองซีเป่ยของเจ้าก็ไม่วุ่นวายอีกต่อไปยังไงล่ะ หากข้าขอให้เป็นเช่นนั้น องค์รัชทายาททำให้ข้าได้หรือไม่ ได้สิ องค์รัชทายาท ข้าเป็นคนไม่เชื่อใครง่ายๆ และข้าก็ไม่ชอบฝากชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองไว้กับผู้อื่น บังเอิญจังเลย เพราะข้าเองก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน องค์รัชทายาท หากท่านต้องการสิ่งหนึ่งจากภรรยาในอนาคตของท่าน ท่านอยากขออะไรจากนางอย่างนั้นหรือ ไม่ทิ้งกันก็พอ แม้ว่าจะอ่อนแอหรือไม่ก็ไม่เป็นไรอย่างนั้นหรือ <coughs> ตำหนักองค์รัชทายาทแห่งนี้ มีการเข่นฆ่าวางกับดักทุกย่างก้าว หากในอนาคต ภรรยาของข้าเข้ามาในตำหนักนี้ แล้วเกิดติดกับดักขึ้น ข้าอาจจะไม่สามารถช่วยนางได้ แต่หากเปลี่ยนเป็นว่า หากข้าถูกนางหลอกใช้จนตัวข้าได้รับบาดเจ็บเอง มันเป็นเพราะว่าข้าไร้ความสามารถเอง ข้าจะไม่โกรธนางเลย องค์รัชทายาทขอบพระทัยสำหรับทุกอย่างเพคะ ท่านดีมากจริงๆ นี่เจ้า เจ้าเห็นไหม นางบอกว่าข้าดีมากด้วยล่ะอ๋อเจ้าได้ยินหรือไม่ นางรู้สึกว่าข้าดีมากเลย <laughs> องค์รัชทายาท หากท่านต้องการแต่งงานกับองค์หญิงจริง แล้วเหตุใดเมื่อครู่นี้ถึงพูดไปอย่างนั้นล่ะพะยะค่ะ ที่ว่าหากนางติดกับดักไปพระองค์อาจจะช่วยไม่ได้ เราพูดแบบนี้กับคนที่อยากแต่งงานได้ด้วยเหรอองค์รัชทายาท ข้าต้องพูดแบบนี้ตั้งหากล่ะ นางถึงจะเชื่อ นางไม่ได้ต้องการความรัก นางแค่ต้องการผลประโยชน์ร่วมกันก็แค่นั้น นางเพียงแค่ต้องการอยู่อย่างสบายใจไม่ทุกข์ร้อนแค่นั้นเอง องค์หญิง ร้านค้าสองร้านได้ตกแต่งตามคำสั่งของท่านให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ร้านเครื่องหอมเหลือเพียงแค่องค์หญิงตั้งชื่อก็สามารถเปิดร้านได้แล้วเพคะ ชื่อร้านอย่างนั้นหรอ เอาเป็นว่าให้ชื่อเหลาตู่หัวก็แล้วกัน เหลาตู่หัวเปิดให้บริการแล้ว เครื่องหอมแบบครีม เครื่องหอมแบบตลับ เครื่องหอมน้ำมัน น้ำค้างหอม ไข่มุกหอม มีเครื่องหอมทุกชนิด เชิญเข้ามาชมก่อนได้ องค์หญิงเปิดร้านชื่อเหลาตู่หัวอย่างนั้นหรือ เทียนหยวน เจ้าจงไปซื้อเครื่องหอมปี่ฮั่นเซียงในร้านนางมาให้หมด ในเมืองนี้ข้าไม่ต้องการแบ่งปันเครื่องหอมที่นางปรุงให้ข้ากับใครหน้าไหนทั้งนั้น อ๋อ พะพะยาค่ะ แล้วเจ้าก็จงเอาขวดเครื่องหอมที่ข้าได้รับบรรณาการนี้ไปให้กับองค์หญิงเพื่อแสดงความยินดีด้วย ฮะ ส่งให้ใบเดียวเนี่ยนะพะยะค่ะองค์รัชทายาท ส่งของขวัญต้องส่งให้เป็นคู่ไม่ใช่หรือ ให้แค่หนึ่งอัน นางจะได้ไม่ต้องเอาออกมารับรองแขกคนอื่น อีกอย่างแก้วอีกใบข้าจะเก็บเอาไว้เอง มีข้ากับนางอยู่ด้วยกัน มันจะได้ครบคู่พอดี โยโย่ ฮะ ท่านพี่ ท่านพี่กลับมาแล้ว น้องสาวพี่เจ้าสวยขึ้นนะเนี่ย <laughs> ท่านพี่ก็ดำขึ้นมากเพคะ เด็กดื้อ ไปกันพวกเราเข้าไปคุยข้างในกันดีกว่า พี่เอาของมาให้เจ้าเยอะเลยล่ะ ตอนนี้คนที่ทำให้แผนที่ป้องกันซีเปิดรั่วไหลถูกท่านพ่อประหารเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้พวกเรายังไม่พบคนที่อยู่เบื้องหลัง แล้วเจ้าล่ะ เจ้าได้รู้มาจากปากขององค์ชายเก้าเลี่ยอ๋องบ้างหรือไม่ ว่าเขาได้รับแผนที่ป้องกันมาได้ยังไง เราต้องรีบสืบหาเรื่องนี้ให้กระจ่าง หรือเพียงแค่ช่องทางนี้เท่านั้นแหละ อีกอย่าง โยโย่ เจ้าไม่ได้มีความคิดจะแต่งงานกับเลี่ยอ๋องใช่ไหม ไม่มีเพคะ นี่เจ้าปักใจกับองค์รัชทายาทแล้วอย่างนั้นหรอ ข้าแค่พอใจในตัวเขามากที่สุดในตอนนี้ ท่านพี่ ท่านและท่านพ่อเป็นคนที่มีสายเลือดเดียวกับข้า ข้าเชื่อเพียงแค่พวกท่านเท่านั้น แต่ข้าไม่เคยเชื่อใจคนอื่น ข้าคิดว่าทั้งชีวิตนี้ของข้า มันไม่สามารถมอบไว้ให้กับผู้ใดได้ ถ้าหากว่าข้าต้องเลือกแต่งกับคนในราชวงศ์ องค์รัชทายาทนับว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว เพราะว่าเขา เหมือนจะอายุสั้น เทียบกับการแสวงหาความรัก เลือกใครสักคนที่อายุสั้น และให้หลานของราชวงศ์มีสายเลือด ตระกูลเฉินได้สืบทอดอำนาจตำแหน่งต่อ นี่เป็นผลลัพธ์ที่ดีกับข้าและกับของซีเป่ยของเรา ในเมื่อโยโย่พูดเช่นนี้ วันหลังข้าจะเข้าวังไปพบองค์รัชทายาทสักหน่อย ข้าได้ยินมาว่าท่านเป็นคนไปขอให้ฝ่าบาทขออนุญาตให้ข้าเข้าเมือง ไม่ทราบว่าท่านทำเช่นนั้นทำไม องค์หญิงเจ้าหนิงสัญญาจะปีนหอคอยในงานเทศกาลกับข้า ข้าเพียงแค่ตอบแทนน้ำใจนางเท่านั้น ปกติการปีนหอคอยในงานเทศกาลเป็นวิธีที่ชายหยอกสาวไม่ใช่หรือ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นวิธีที่น้องสาวของข้าหยอกผู้ชายคนอื่นซะแล้ว น่าโมโหจริงๆ คนอื่นพยายามหลีกเลี่ยงข้า มีเพียงองค์หญิงเท่านั้นแหละที่เข้ามาหาข้าเพราะกลัวว่าข้าจะไม่สบาย แถมยังปรุงเครื่องหอมปี่ฮั่นให้ข้าอีก แถมนางยังกังวลว่าข้าจะกินไม่ได้เลยทำเกี๊ยวมาให้ข้าด้วย ช่างแสนดีจริงๆ ใจเย็นๆไว้ ไม่โกรธ เขาไม่สบาย ห้ามโกรธ ท่องเอาไว้ โยโย่ก็เป็นเช่นนี้แหละ เห็นคนน่าสงสารไม่ได้อ๋อชื่อเล่นขององค์หญิงคือโยโย่งั้นเหรอ ช่างน่ารักจังเลย มันจะมากไปแล้ว ทนไม่ไหวแล้วโว้ย